สวัสดีค่ะ ตอนนี้คือขึ้นรถไฟแล้วนะคะ รถไฟออกเอ่อสองทุ่มยี่สิบห้าค่ะ แล้วทีนี้มันเป็นตู้ตู้นอน อ่า มันเป็นเตียงแล้วก็พับพับออกมาเป็นตู้เป็นที่นอนอย่างนี้นี่แล้วทีนี้ชั้นบนก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวหันกล้องให้ดูนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็มีพนักงานมาไอเอ่อทำที่นอนให้นะคะ ทั้งข้างล่างข้างบน ข้างบนเอาลงมาอย่างนี้ แล้วก็จะมีอ่าเอ่อผ้าปูที่นอนให้ผ้าห่มให้ด้วย เลิศอ่ะ นี่เห็นสิโอเค เดี๋ยว
I think Tanya, it's better to sleep up.
yeah
But she's I know because they have that thing on as well.
อืม
You see it?
I mean you can stay down with Tanya here and here. I can go up there and then and then Simtai can go up there and easy for her when it, it, baby cry he can look up there.
You want to do that way? If you want, Zimta will jump on the top. I can.
โอเคค่ะ ตอนนี้ท่านพนักงานก็มาทำเตียงให้นะคะ ก็จะมีหมอนมีผ้าห่มมีที่นอนปูให้อย่างดีเลยค่ะ นี่มีผ้าปูที่นอนให้ด้วย Up there as well. Ooh. I look strong, Bobby. No need to worry. Look.
No. Tanya, it's fun, but baby,
Oh, okay.
you sleep up. Sometimes sleep up.
Yeah, fine.
Deal.
Yes.
But you not smoke anyway. And we're gonna pop
เออ
สั่งข้าวสั่งได้นะครั
smoke.
อ๋อมีอาหารด้วยนะคะ
บ
For the food,
I have a bathrooms.
yeah.
I don't think we can smoke.
Food.
We need, yeah, we need to ask that as well.
Art.
Can you ask, please?
Mm. Yeah, can I? Yeah, in a minute.
Yeah. Just say if I don't smoke, I'm going crazy.
อืม นี่ค่ะ ก็คือ อ่า แล้วทีนี้เดี๋ยวแป๋วจะรีวิวให้นะ ให้ ดูนะคะว่า
Is it done or not?
No, not done yet. You're gonna do here as well next. I think he could get something. Hang on. โอเค ค่ะนี่
Can't wait to try this. It tastes really sour.
ประมาณ นี้เลย
Is it that sour really?
Yeah
Yeah.
yeah sour, yeah. อืมอืม
What's that?
เดี๋ยวแป๋วรีวิวให้ดูแน่นๆนะ
สั่งได้นะครับ
พี่คะไม่ทราบว่าไม่ทราบว่ามีที่ดูดบุหรี่ดูดบุหรี่ไหมคะไม่มีเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีครับ ครับผมเพราะมันแอร์ทั้งขบวนเลยครับไม่มีที่ดูดบุหรี่
อ๋อ อ๋อโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
รับอะไรไหมครับ
พี่พนักงานเขาก็มาทำที่นอนให้นะคะ เตียงล่างเตียงบน
Just want to keep it home. Take one picture.
อืมค่ะ มีผ้าม่านให้ด้วย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้จะมารีวิว อ่า รถไฟที่นอนนะคะ คือราคาจะต่างกัน ราคาจะต่างกันคือชั้นล่างนะคะ ก็จะ แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีเตียงออกมาให้ แล้วก็มีหมอน มี มีพนักงานท่าน พี่พนักงานมาทำที่นอนให้ ปูที่นอน มีผ้าห่ม มีหมอน นี่ปูให้ แล้วก็มีที่รองแบบดีเลยค่ะ แล้วก็มีผ้าม่าน แล้วทีนี้แป๋วก็นอนชั้นบนนะคะ ชั้นบนก็จะ เฮ้ย ชั้นบนนี้ แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ชั้นล่าง เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ นี่ค่ะ แป๋วก็นอนชั้นนี้เลย นี่ เลิศมากค่ะ แป๋วครั้งแรกเลยที่แป๋วใช้บริการที่ อ่า รถตู้นอนนะคะ นี่นะคะ แล้วทีนี้ใครที่กลัวหิวนะคะ มีพี่เขาชอบเดินมาแล้วก็เราสามารถที่จะสั่งอาหารได้นะคะ รีวิวนิดนึง โอ้ มีทุกอย่าง มีน่า น่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ ขอบคุณมากค่ะ
รับอะไรไหมครับ
เออ ยังไม่รับค่ะ เดี๋ยวจะรับ เดี๋ยวอีกสักหน่อยก่อน
เดี๋ยวผู้ชมรับอะไรไหมครับเราจะส่งไปให้
เออ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ แล้วทีนี้บ๊อบบี้ก็นอนที่นี้ ไอ้ <laughs> ชั้นล่างชั้นบน แล้วทีนี้ เออ sleepy already หลับแล้วค่ะ หลานชาย เลิศมากค่ะ เลิศมาก นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วพี่ อ่า ท่าน มันเลิศอะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ นี่ค่ะ พี่เขาก็ เราสามารถที่จะสั่งอาหารแล้วก็พี่เขาก็จะมาส่งที่ ที่นอนเราเลย เลิศมากค่ะ เลิศมาก ครั้งแรกเลยที่ใช้บริการแบบว่า อืม น่าจะพาพ่อใหญ่มาลองดู เนี่ย ประมาณนี้เลย แต่แกคงบ่นอะ เพราะว่าแกหนาว <laughs> โอเคค่ะ โอเคนะคะ เลิศค่ะ เลิศ รีวิวห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็จะมีอ่างล้างมือ ทิชชู่สำหรับเช็ดมือ น้ำยาล้างมือนะคะ ห้องก็จะเป็นไม่ใหญ่ ก็ถือว่าโอเค มีทิชชู่ ห้องน้ำก็เหมือน อ่า เหมือนกับเครื่องบินนะคะ อยู่ในบนเครื่องบินเนาะ ก็จะเป็นมีปุ่มที่จะ อ่า กดน้ำ นี่ แล้วก็กระจก ก็จะได้เห็น <laughs> โยกเยก โยกเยก โยกเยกนิดหนึ่ง โยกเยกนิดหนึ่ง ระวังหน่อยก็แล้วกันนะคะ นี่ก็จะ ก็ไม่ ไม่ ก็ถือว่าโอเค สำหรับครั้งแรกนะ ก็คิดว่าคงจะ น่าจะครั้งต่อไปก็คงจะใช้บริการต่อไป นี่ โอเคค่ะ รีวิวให้ดูแล้วนะคะ ก็เลิศค่ะ ตอนนี้ก็จะออกไปเพื่อจะ ห้องเล็ก มันก็จะมีหลายห้องอยู่นะ โอเค นี่เปิดประตู ที่นอน ของแป๋วจะอยู่ที่สิบ นี่ค่ะ เตียงที่สิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ฟักเลย จะกบน้อยรอละ โอเคค่ะ
We end up paying less.
นายนาย เจ้ากบตัวน้อย ได้เวลานอนแล้วนะคะ อ้าว ตอนนี้ก็ขอกุ๊ดไนท์นะคะ ฝันดีทุกคนนะ นี่เตียงนอนมีที่กั้นด้วย กลัวแป๋วตก เพราะว่าแป๋วนอนชั้นบน ซิมไทยก็นอนชั้นบนค่ะ หมอนเตรียมพร้อม ผ้าห่มเตรียมพร้อม ไนท์ไนท์ค่ะ